สวัสดีครับ ผมช่างใหม่โมบายไลฟ์ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำปุ่มต่างๆของเจ้ารุ่น เอ็น ดับเบิลยู เจ็ดห้าหนึ่ง ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอ่าเริ่มจากปุ่มปิดเปิดเครื่องแล้วก็ปุ่ม volume นะครับ มันจะเป็นปุ่มเดียวกันก็คือปุ่มตัวนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับ มันจะมีล็อกอยู่ถ้าเราปิดเห็นไหมครับถ้าเปิดมันจะมีล็อกให้อ่าตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องแล้วก็เปิดเสียงนะครับอ่า ปุ่มด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม พี ที ที นะครับ ใช้กดพูดนะครับ กดแล้วก็พูดใส่รูไมค์นะครับ ผมกดค้างไว้อ่าปุ่มที่สองเป็นปุ่ม Shuffle นะครับ หรือว่า เอส คิว แอล ใช้เมื่อเวลาเรารับสัญรับสัญญาณไกลๆไม่ชัดนะครับ เราก็กดปุ่มนี้ค้างไว้เลย มันจะรับชัดขึ้นนะครับผมอ่าปุ่มที่สามปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มสแกนนะครับ เมื่อเรากดไปมันก็จะสแกนให้นะครับเห็นไหมครับ อ่ามันก็จะสแกนให้นะครับ ส่วนปุ่มต่อไปปุ่ม up down นะครับ กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เลือกช่องนะครับ ผมปุ่ม up down เห็นไหมครับอ่ากดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย ส่วนปุ่ม V ทับ M นะครับ เป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดความถี่นะครับอ่าตอนนี้เห็นไหมครับ หน้าจอมันจะโชว์ความถี่แล้วก็ช่องด้านหลังนะครับ ถ้าเรากดหนึ่งครั้งอ่ามันจะโชว์เฉพาะช่องนะครับ เห็นไหมไม่โชว์ความถี่ กดอีกหนึ่งครั้ง มันจะโชว์เฉพาะความถี่ไม่โชว์ช่องนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถเลือกใช้งานโหมดได้เลยว่าจะใช้แบบไหนนะครับ เป็นช่องเป็นความถี่หรือว่าอะไรนะครับ อ่าปุ่มตัวนี้อ่าตัวด้านล่างนะครับ เป็นปุ่มล็อกเครื่องนะครับ ผมล็อกเครื่องกดค้างไว้อ่าเป็นปุ่มล็อกปุ่มกดนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราล็อกไว้แล้ว มันก็จะกดไม่ได้แล้วอ่าเห็นไหมครับอ่าวิธีปลดล็อกก็เหมือนกันกดค้างไว้เลยนะครับ อ่าต่อไปเป็นปุ่มเมนูนะครับ ผมเรากดเมนูไปหนึ่งครั้ง มันก็สามารถเข้าไปในเมนูต่างๆได้เลยเป็น เอฟ เอ็ม เป็น Radio เป็นสแกนหรือว่าอะไรนะครับ เข้าไปตั้งค่าได้เลยนะครับ มีกำลังส่งมี เอส คิว แอล นะครับ แล้วก็เข้าได้อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นลัดนะครับ เหมือนเราจะถ้าเราจะตั้งกำลังส่งนะครับ เห็นไหมครับเลขห้ามันจะมีคำว่า power อยู่ เรากดเมนูแล้วก็เลขห้าได้เลย มันจะเข้ามาที่เมนูกำลังส่งเลยนะครับ ถ้าเราเอาเป็น เอส คิว แอล นะครับ เรากดเมนูแล้วก็เลขหกได้เลยอ่าเห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาเป็น เอส คิว แอล ก็คือภาครับนะครับ Shuffle ภาครับอ่ากดออกก็กด คีย์ พี ที ที นะครับ ถ้าเราเอาเข้าอ่าวิทยุนะครับอ่า เอฟ เอ็ม เราก็กดเมนูแล้วก็เลขศูนย์ได้เลยเห็นไหมครับ มันก็จะมาเข้าโหมด Radio ได้เลยอ่านี่ครับประมาณนี้แล้วก็ด้านข้างนะครับผม เป็นปุ่มเสียบไมค์นอกนะครับ หรือว่าเสียบไมค์นะครับ เสียบรูไมค์อ่าเห็นไหมครับอ่านี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ปุ่มใช้งานต่างๆของเจ้ารุ่น เอ็น ดับเบิลยู เจ็ดห้าหนึ่ง นะครับผมอ่าอย่าลืมฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ